เมื่อเมื่อวันก่อน เป็นวันพ่อ นะ ทีนี้ พ่อที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือใคร พ่อเราที่ให้กำเนิดมานี่ก็ให้แต่กายเรามาเฉยๆ ใจของเรา แล้วก็ให้ความรู้ ที่พอที่จะดำรงชีวิตพื้นฐาน แค่นั้น แต่พ่อที่ยิ่งใหญ่ของเรานะให้แนวทางการเดินทางที่ถูก เพื่อที่จะ ไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดให้มันทุกข์ยากอีก เพราะเกิดมันก็ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายต้องมีความพลัดพรากจากกันมีความไม่สมหวังก็เกิดขึ้น เพราะโลกเรามัน มันเป็นอย่างนี้ ธรรมชาติของโลกเรา ทีนี้ก็มีนี่เนี่ย ที่เราต้องนับถือวันพ่อที่ยิ่งใหญ่คือมาบอกแนวทางว่าเราก็อยู่ไอ้โลกแบบนี้ได้ยังไงที่จะไม่ไม่ให้ทุกข์ เพราะนั้นท่านจึงจะมาสอน เรื่องทุกข์กับการดับทุกข์ ก็คือพระพุทธเจ้า ที่ถือคือเป็นพ่อที่ยิ่งใหญ่ที่สุด พ่อ ธรรมดาเราก็ยังมีกิเลสอยู่ยังพาผิดพาถูกอยู่ แต่พระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ได้พาใครผิด พา พาไปให้ ที่จะประเสริฐไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนมีความสุขจนถึงสุขที่สุด แล้วต้องมาเวียนว่ายตายเกิดก็เป็นอมตะไป ใช่ไหม ตามปกติมนุษย์เราพยายามหาทางเป็นอมตะ สัตว์โลกทั้งหลายแหล่นี่มัน มันไม่อมตะไม่ได้ไอ้สิ่งที่ไม่อมตะก็คืออวิชชา ที่มันมาเข้ามา พาให้เราไปอยากนู่นอยากนี่เกิดตัณหานู่นตัณหานี่ แล้วก็ไปสร้าง ไปสร้างเวรสร้างกรรม มันก็เลยต้องเวียนว่ายตายเกิด นะแต่พระพุทธเจ้าท่านสอนมาวิธีที่จะต้องไปเวียนว่ายตายเกิด ทำยังไงเพราะท่านถือว่าการเวียนว่ายตายเกิดนี่เป็นภัยอันยิ่งใหญ่ของมนุษย์ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้านี่ท่าน ถือว่าท่านมาสำหรับเพื่อมนุษย์โดยเฉพาะ พวกฝรั่งมันเลยมันยังไม่รู้จัก พวกพวกคนทางเอเชียถือว่าโชคดี รู้จักการดำรงชีวิตที่ถูก ที่จะพ้นทุกข์ไป การดำรงชีวิตแบบนั้นไม่ได้ก็นี่เห็นแล้วไหม ทั่วโลกเป็นยังไง ระบบการศึกษาการดำรงชีวิตมันก็คือเรื่องของการศึกษาแหละ แล้วเป็นไง คนมีความสุขดีไหม สังคมเป็นยังไงสิ่งแวดล้อมเป็นยังไงมีแต่เละเทะทั้งนั้นเลยแสดงว่าอะไร แสดงว่าคำสอนของพวกศาสดาต่างๆเนี่ยมันไม่ใช่ นะ มีคำสอนของผู้เจ้าเท่านั้นทำไมผู้เจ้าท่านจึงรู้ เพราะท่านไม่ได้รู้ธรรมดาไม่ได้รู้แบบสมมุติอย่างเดียวรู้แบบเขาเรียกวิมุตติหรือแบบปรมัตถ์ ก็คือรู้ความจริง ความจริงก็มีสองอันก็คือความจริงแบบสมมุติไอ้นี่เป็นชายไอ้นี่เป็นหญิงไอ้นี่สมมุติ ถ้าเป็นแบบปรมัตถ์ จริงความจริงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเขาเรียก absolute truth ความจริงที่ยิ่งใหญ่ก็คือทุกคนก็คือส่วนประกอบของธาตุต่างๆทั้งหลายทั้งหลาย เพราะฉะนั้นมันก็จะต้องเมื่อประกอบขึ้นมามันก็ต้องแตกสลาย มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปก็เป็นอย่างนี้เพราะทุกคนทุกข์กันหมด เพราะนั้นเราจะเห็นว่า ยากดีมีจนอะไรมาทุกข์หมด ใช่ป่ะ ทุกข์หมด เพราะฉะนั้นฉะนั้นจะจะอยู่กับ จะอยู่กับที่ได้ อยู่กับความทุกข์นี่ยังไงที่ไม่ให้ทุกข์ อันนี้เป็นเรื่องทุกข์ของกาย ไอ้ความทุกข์ทั้งหลายนี่ส่วนใหญ่เป็นทุกข์ของกายแต่ใจมันคิดว่า กายเนี่ยเป็นของเรา เป็นของเราก็ต้องบังคับได้สิใช่ป่ะนี่บังคับไม่ได้บังคับไม่ให้เจ็บก็ไม่ได้ไม่ให้แก่ก็ไม่ได้แสดงไม่ใช่ของเรา แล้วถึงเวลาไปไง กายก็แตกสลายไปเหลือแต่ใจอันนี้ของเราจริงๆไปหากายใหม่ถ้ายังมี มีกรรมอยู่ ถ้าถ้าไม่ได้ฝึกสติฝึกปัญญาของพระพุทธเจ้าก็ยังมีกรรมอยู่สติปัญญาอย่างอื่นมันไม่ใช่ มันแค่ดำรงชีวิตไปให้พอสุขๆทุกๆการดำรงชีวิตที่จะมีความสุขที่สุดมันก็ต้องเดินตามตามของพระพุทธเจ้ามรรคองค์แปด หรือที่ก็มาฝึกโดยไตรสิกขาศีลสมาธิปัญญานั่นแหละ เพราะนั้นเรามาเกิดมาเป็นมนุษย์ต้องตรงนี้ แต่พวกเราโชคดีแล้วคนเอเชียเนี่ยถือว่าโชคดีมาก ที่อยู่กับที่มี พ่อที่ ที่แนะแนวทางที่ถูกแต่ลูกๆก็ไม่ค่อยเอากัน ใช่ไหม มันก็เลยทุกข์กันเนี่ยทั้งบ้านทั้งเมืองแล้วก็ดำรงชีวิตก็ไม่ถูก ยังไม่รู้ว่าชีวิตเราเนี่ยมันสำคัญอยู่ตรงไหน แล้ว เราเราอยู่วันเนี่ยถ้าเราไม่มีอาหารเราจะอยู่ได้ไหม อยู่ไม่ได้ ใช่ไหมเรามีอาหารแล้วอาหารที่เราใช้กันอยู่ทุกวันเนี่ยไปเอามาจากไหน โดยไปหาเงินแล้วก็มาหาอาหารมันก็เลยได้อาหารที่มีแต่สารพิษก็เลยเจ็บกันเต็มโรงพยาบาลทั่วโลก เพราะความไม่เข้าใจ เราชีวิตเรามันเป็นธรรมชาติเพราะนั้นมันก็ต้องมันก็ต้องบำรุงด้วยธรรมชาติ ใช่ป่ะไอ้นี่เราบำรุงไปปรุงแต่งกัน อยากได้พืชงามๆก็เอาปุ๋ยเคมีใส่ไปปุ๋ยเคมีก็มีผลต่อกาย อันนี้ปุ๋ยเคมีมันก็ทำให้พืช เติบโตเร็วแต่อ่อนแอมันก็เลยต้องใช้ยาฆ่าลาฆ่าหญ้าฆ่าอะไรต่ออะไรต่ออะไรสารพัดหมดมันก็มีแต่สารพิษ เพราะนั้นสารพิษเต็มโลกหมด เราก็อยู่กับสารพิษเพราะนั้นโอกาสที่ ที่จะได้อากาศที่ <laughs> บริสุทธิ์นี่ยาก เพราะเราไปสร้างเอง ถ้าเรายังไม่เข้าใจการดำรงชีวิตที่ถูกเราก็ต้องทำแบบนี้ก็ทำกันแบบนี้ นะ มันเหมือนกับเหมือนกับว่าที่อะไร ที่อาจารย์ทาง ทางปัตตภีเขาสอนว่าดินเนี่ยมันมีจุลินทรีย์อยู่นะไอ้จุลินทรีย์นี่มันทำให้ดินดีเราไม่ควรจะไถพรวน มันเกินไป ใช่ไหม นักศึกษาเขาเลยถามนักศึกษามหาลัยในอเมริกา อาจารย์ก็อาจารย์อเมริกาเมื่อประมาณทั้งห้าหกสิบปี เขาเพิ่งมีความรู้เกี่ยวเรื่องจุลินทรีย์เขาถามว่าเอาแล้วบ้านเราทำไมยังไถยังพรวนอยู่ เขาบอกคงไม่มีอะไรดีกว่านี้ เดินตามผู้เจ้าไม่ได้ก็เลยตามครูบาอาจารย์ตามอะไรต่างๆที่มาเดินผิดเดินถูกไปทุกข์ยากกันไปก็ไปนะเพราะนั้นใครอยากเดินทางให้ไม่ให้ทุกข์ก็ต้องศึกษาก็ต้องประพฤติปฏิบัติ เราเกิดมามนุษย์เป็นสัตว์โลกประเภทเดียวที่พัฒนาชีวิตได้ นอกนั้นเป็นไปตามกรรม เกิดดีกว่าเรา ก็ต้องลงมาเป็นมนุษย์ ต่ำกว่าเรา ก็เหมือนกันต่อไปก็ขึ้นมาแค่นี้แหละขึ้นมาแล้วก็ทำผิดทำถูก ทำผิดทำผิดก็ลง ทำถูกก็ขึ้น แต่มันก็มีอายุไขมันไม่ใช่ ไม่ไม่ใช่อมตะเข้าใจไหมไปเป็นอะไรมันมีอายุไขเป็นพรหมก็มีอายุไขเทวดาก็มีอายุไข แต่มันนานแค่นั้นแหละใช่ไหมก็เป็นมนุษย์ก็อายุไขประมาณร้อย นู่นต้องรอพระศรีอริยะเมตไตรเนี่ยอายุประมาณ แปดหมื่น ปีมนุษย์จะประมาณ แปดหมื่น ปีเพราะนั้นก็เป็นพวกที่มีถือศีลโดยเฉพาะข้อแรกเนี่ย ต้องศีลข้อแรกดี ไม่เบียดเบียนชีวิตเพราะนั้นชีวิตก็จะยืนยาว ใช่ไหมแต่ว่าต้องสะสมบารมีไม่รู้เท่าไหร่ ใช่ไหมจึงจะมีอายุยืน มนุษย์เรานี่สูงสุดเนี่ยประมาณแสนปีพระเจ้าท่านตรัสไว้ บางสมัยเนี่ยสูงสุดก็คือคนที่ คล้ายๆว่าประกอบคุณงามความดีโดยไม่เบียดเบียน ไม่เบียดเบียนชีวิตใคร ก็จะมีอายุยืน ถ้ามีอายุยืนจะโง่มันก็อีกอะใช่ป่ะ <laughs> อายุยืนมันต้องฉลาดอีกด้วยเพราะนั้นเรื่องปัญญานี่เรื่องสำคัญที่สุด เพราะนั้นเราก็ต้องมาพัฒนาปัญญาไม่ใช่ปัญญาแบบโลก ปัญญาแบบโลกเนี่ยเข้าใจแบบสมมุติเฉยๆไอ้นี่สุขไอ้นี่ทุกข์ใช่ไหม แล้วก็มีอยากยศมียศมีศักดิ์ไอ้นี่เป็นเรื่องของของของหลอก ให้มนุษย์เพลินไป เรื่องจริงไม่ใช่เป็นงั้นทุกคน เป็นไง ทุกข์เหมือนกันหมด ทุกข์เพราะความเจ็บทุกข์เพราะความแก่ แล้วก็ทุกข์จากทุกข์เพราะความตายแล้วพูดกันความพลัดพรากจากกันทุกข์จากความไม่สมหวังอะไรทั้งหลายหมดคือทุกข์จากใจบ้างทุกข์จากกายบ้าง นี่ใจเราเนี่ยมันคิดว่ากายเป็นของเรามันก็เลยพอกายทุกข์เราก็เลยทุกข์ด้วย พระพุทธเจ้าบอกให้ฝึกรู้จักแยกกายมันก็มันเป็นอย่างนี้แต่ใจเราจะไปทุกข์กับมัน อันนั้นก็ต้องฝึก ฝึกจิตฝึกใจ ถ้าเราไม่ฝึกจิตฝึกใจ เพราะกายเจ็บเราก็เจ็บด้วยก็เลยเจ็บสองอัน เจ็บ ก็เลยทำให้ยิ่งเจ็บหนักถ้าเราฝึกจิตฝึกใจดีมันก็จะคลายความเจ็บจากกาย เดี๋ยวนี้เขาฝรั่งเขาทำฝึกคอร์สการฟอสคอร์สปล่อยวางกาย ก็เพื่อเพื่อจะแยกกายกับจิตออกให้ได้ จิตไปเจ็บก็เจ็บไป โดยอาศัยการนั่งก็พิจารณาไปเรื่อยๆนะเอ้ยมันไม่ใช่กายเราไม่ใช่ขาของเราอะไรทำไมมันเจ็บเจ็บเรื่องของเราไม่ต้องไปสนใจสนใจแต่จิตเราแล้วมันก็พออยู่กันได้ แล้วมันก็จะเริ่มเริ่มละกายได้ ก็จะมีความสุขขึ้นระดับหนึ่ง นี่ถ้าไปละอย่างอื่นได้ไปเรื่อยๆมันก็ความสุขก็จะขึ้นไปเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม ความสุขของโลกนี่พระพุทธเจ้าท่านบอกมีหนึ่งในสิบหกเสี้ยวที่สิบหก ความสุขจากการมีทรัพย์สินอะไรต่างๆสิบหกความสุขจากจิตเนี่ย มันได้ถึงร้อยคือเป็นพระอรหันต์ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ไม่ทุกข์เลย มีแต่สุข แต่กายมันยังทุกข์อยู่ถ้ายังอยู่ถ้ายังมีกายอยู่ กายกายมันก็ทุกข์แต่ว่าจิตมันไม่ไปยุ่งกับกาย พระอรหันต์ไม่ได้เป็นพระอรหันต์ที่กายเป็นพระอรหันต์ที่จิต มันคนละเรื่องกัน เพราะฉะนั้นเราเกิดมาในแดน นี้ก็ต้องใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ไม่ใช่ มัวทำงานอย่างเดียว การทำงานก็คือการพัฒนาชีวิตไปด้วยพัฒนาใจไปด้วย ให้มีใจจดจ่อกับงาน ใช่ไหม ให้มีความพอใจในการงานเรา ไม่ใช่ทำงานอย่างนี้เดี๋ยวกูก็อยากจะไปทำอย่างนู้นทำอย่างนี้ไปแล้วคิดจะจะไปงานก็เลยไม่ได้เรื่อง อะไรทั้งหลายแหละใช่ไหมก็ต้องพอใจกับงานเราอยู่ในสภาพแบบนี้ก็ต้องเอาพอใจกับงาน เขาเรียกว่าต้องมีฉันทะใช่ไหม พอมีฉันทะแล้วก็ ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จพอสำเร็จแล้วก็ต้องนึกถึงคน คนอื่นก็ด้วย รู้จักเมตตาก็เลยใช้พรหมวิหาร เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ก็ต้องต้องตามมาที เพราะฉะนั้นธรรมะของพระเจ้าสองหมวดนี้ก็ถือสำคัญก็เรียกอิทธิบาทสี่กับ กับพรหมวิหารสี่ อันนี้ต้องใช้คู่กัน เพราะฉะนั้น ทำงานทำการ ก็ต้องใช้ ก็ต้องฝึกฝึกจิตฝึกใจไปด้วย พอเวลาเดี๋ยว เจ็บเดี๋ยว แก่ไปไหนไม่ได้มันจะทุกข์ยิ่งกว่านี้ อันนี้ไปไหนได้มันก็ยังไม่ทุกข์เลือดลมยังเดินสะดวกอยู่ต่อไปเลือดเดินไม่สะดวกเดี๋ยวเกิดพิการนอนเตียงอีกไปไง เจ็บมันเจ็บแต่กายนะแต่ใจมันเป็นไง ยังยึดกายอยู่ มันก็มันก็เลยเจ็บไปด้วยใช่ป่ะ แต่ถ้าเราเข้าใจถ้ากายเป็นอะไรก็บอกเออก็เป็นเรื่องของมันเพราะคงเป็นกรรมเพราะเราต้องผิดศีลข้อหนึ่งแน่ๆเพราะเราไปชอบไปบั่นทอนชีวิตเขาชีวิตเราก็เลยไม่ได้ หวัง มันก็เลยปล่อยวางได้ ปล่อยวางได้มันก็เลยไม่ทุกข์กับกายกายก็ไปแต่ใจเราให้ดี ยิ่งพอจิตออกจากร่างเนี่ยถ้าจิตดีปั๊บมันก็ไปเกิดดี ถ้าจิตไม่ดีมัวไปห่วงกายให้กายมันห่วงไงห่วงยังไงมันก็ต้อง มันก็ต้องจากกันใช่ป่ะแล้วก็ไปหากายใหม่ ถ้าใจดีมันก็ไปได้กายที่ดีถ้าใจไม่ได้เรื่องก็ได้กายที่ไม่ได้เรื่อง เพราะฉะนั้นมัน ก็เอาไว้แค่นี้ รับพร ยะถาวริวหาปูลาปาริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติลโสยถา ติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ที คายุโกภวะภิวาทานาสี ริสนิจังพุทธาปจายโน ตาโลธัมมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ภา ลังอายุวัฏโกธนวัฏโกสริวัฏ
ธนวันทโก สิริวันทโกยสวันทโก
โกยสวัฏ โกภล
พลวันทโก
โก
วันวันทโก
วนวัฏ สุข
สุขวัน
วัฏโกโห
โหตุสัมปทาทุกขโรคพยาเว
ตุสัพ ขพยาเวลาโส
ลาโสกา
กาส ตุจุปัฏฐวาอเนกา
จุปันทวา อันตรายาปิวินาสันตุจเต
อันตรายาปิวินาสั เตชะสาชยสิท
ยสาชยสิทธิธ
ธินังลาพังโสทิ
นังลาภังโสทิภคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุธิจยสวาสตวาสาจะอายุ
ภาคยังสุขังภา สิริอายุจวันโน จะโภคังวุฒ สวาส จะชีวสิทธิภวัน
จะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัมภมังคลัง
ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพ
รักขันตุสัมภเทวตาสัมภพุทธา
เทวตาสัพ พุทธา
นุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเต
นุภาเว ภวันสุเตภวตุสัพ
ภวตุสัมภมังคลัง
พลังรักขันตุ
รักขันตุสัมภเทวตาสัมภธรรมานุภาเว
สัพ ภาเวนัส
นัสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัมภมังคลัง
ทิภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพ
รักขันตุสัพพเทวตาสัมภสังฆานุ
พเทวตา นุ ภาเว
ภาเว นัสทาโส
โส
ทิภวันตุเต